สไปร์ทอุงเอิงยันไม่ได้เป็นแฟน วันนั้นแค่พูดผิด เผยรอวันพร้อมจะเป็นเอง mayahotnewsupdate ล่าสุดเพื่อนจัดให้เจาะร้านโอมากาเสะเพื่อการเดทของสไปร์ท SPD และอุงเอิงในแพทริกวองเผยคลิปไปและอุงเอิงจะต้องได้คบกัน โดยเพื่อนให้สไปร์ทใส่หูฟัง แล้วเพื่อนจะคอยสั่งให้สไปร์ทพูดตาม เพราะจะทำให้เพื่อนคบกับอุงเอิงให้ได้ เลยให้สไปร์ทนะคะพูดคำหวานๆกับอุงเอิง จนฝ่ายหญิงน่ะถึงกับแปลกใจ ทั้งยังมีโมเมนต์หวานๆด้วยกัน ก่อนเพื่อนจะถามทั้งคู่นะคะว่าสรุปตอนนี้เป็นอะไรกัน อุงเอิงบอกตัวเองก็สงสัยเหมือนกันค่ะ โดยสไปร์ทชี้แจงนะคะว่าตอนวันเกิดของเอิงมีคนถามว่าเป็นอะไรกัน ตนก็พูดผิดไม่ทันคิด ตอนนั้นถ่ายงานเยอะ วันนั้นก็เบลอกำลังคุยกัน แต่ว่าพูดผิดค่ะ ดันพูดว่าเป็นการคบหาดูใจกัน ทางด้านสาวเอิงนะคะ ก็หลังไมค์มาว่าแกพูดแบบนั้นได้ยังไง ในใจตนนะคะ ก็บอกว่าไหนๆก็พูดผิดไปแล้วก็คบกันไปเลย แต่สาวเอิงก็บอกนะคะว่าไม่ได้ โดยสไปร์ก็บอกนะคะว่าเอาจริงๆ ตนรอในวันที่ตนเป็นคนดีขึ้น ตนจะไปขออุงเอิง ที่ผ่านมาตนทำตัวไม่ดีกับอุงเอิงมาเยอะ เรื่องดราม่าทั้งหมดที่อุงเอิงโดนว่าสาเหตุหลักก็อาจมาจากตน เรียกว่าไม่ชัดเจนมาตั้งแต่แรก แต่ในความเป็นจริง เราตกลงกันว่าเราจะคุยกันไปเรื่อยๆ แต่เราก็มีกันแค่คนเดียว ไม่ได้มีใคร แต่ทั้งตนก็ยังไม่พร้อม เอิงก็ยังไม่พร้อมเหมือนกัน ถ้าดูแลเหมือนเพื่อนได้ ถ้าเป็นแฟนแล้วตนอาจจะดูแลอุงเอิงไม่ดีหนึ่งเลย ตนติดเพื่อน ซึ่งสาวเอิงก็รู้นะคะว่าตนติดเพื่อนมาก เมื่อจะคบกัน ทางด้านอุงเอิงนะคะ ก็พูดบ้างว่าตนก็ยังไม่มั่นใจ แล้วอีกอย่างรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้มันยังดีกว่า มันทำอะไร ได้เล่นกันสนุกมากกว่า แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรหมด สไปร์เลยกล่าวนะคะว่าที่บอกไปวันนั้นทุกคนเข้าใจผิด อุงเอิงก็กล่าวต่อนะคะว่าตนยังอยู่ในวัยสนุกกับเพื่อน ใช้ชีวิตแบบนี้ก็สนุกแล้ว เรื่องสถานะมันอยู่ที่เราสองคนจะมีความสุขสบายใจที่จะคุยกันแบบนี้ดีแล้ว จะเป็นแบบที่สังคมอยากให้เป็นทำไม เมื่อถึงวันที่พร้อม จะเป็นไปตามนั้นเองค่ะ ถามย้ำสถานะตอนนี้สไปร์ตอบว่าก็คอมอยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างแฟนกับเพื่อน เป็นเพื่อนทำหน้าที่เป็นเพื่อนครึ่งนึง แฟนครึ่งนึงค่ะ
วันนั้นก็เบลอร์ก็เลยบอกว่ากำลังคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพูดผิดมันบอกว่าคบหาดูใจกันอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ละคราวเนี้ยเอิงก็แบบงงบอกหลังไมค์บอกว่าฮะแกพูดแบบนั้นไปได้ไงเออแล้วเราก็แบบในใจแบบพูดผิดไงบอกว่าเฮ้ยเอิงไหนๆพูดผิดไปละก็คบกันเลยไหม
เอ้ย
แต่เสร็จแล้วคราวนี้ฮะเอิงบอกว่าไม่ได้
อ้าว อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะบอกว่า
ก็ต้องขอก่อน
มันพูดผิดอะไม่ขอจริงจังอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเนี่ย
เออคือผมอะรอโอกาสในสักวันที่ผมอะเป็นคนดีขึ้นผมจะไปขออุงเอิงผมก็ทำตัวไม่ดีกับอุงเอิงมาเยอะไอ้เรื่องดราม่าทั้งหมดเนี่ยที่อุงเอิงโดนว่าโดนออกไปอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
อ่า
อาจจะสาเหตุหลักอะอาจจะมาเพราะผมเขาเรียกว่าไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ยังไม่พร้อม
อ่า
และพอไปถามเอิงเนี่ยเอิงก็ยังไม่พร้อมเหมือนกัน
อืม
อ่า
เพราะว่าถ้าดูแลเหมือนเพื่อนได้แต่ว่า
เออใช่แต่ถ้าเกิดมันเป็นแฟนกันอ่ะ
ถ้าไปเป็นแฟนแล้วอ่ะผมอาจจะดูแลองเอิงไม่ดีเงี้ยแล้วพอจะคบกันใช่ไหมเอิงก็บอกว่าเขาใช่ไหม
เขาก็ยังไม่มั่นใจแกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อืมใช่
รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันอ่ะตอนเนี้ยมันยังดีกว่า
อืม
อืม
หมายถึงว่ามันทำอะไรแบบว่าได้เล่นกันได้อะไรเงี้
อ่
ใช่
ยสนุกมากกว่า
า